ปุยฝ้าย ตามเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชกราบขอพรและรับประทานน้ำพระพุทธมนต์เมื่อเช้าวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นวันดี ปุยฝ้าย เอ เอฟ ได้ควงตามเทียรวิทย์เข้าเฝ้าสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาปรินายกขอพระราชทานรับประทานน้ำพระพุทธมนต์ณวราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารพร้อมเครื่องสักการะและรับพรอันเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิตคู่ภายใต้บรรยากาศสุดชื่นมื่นที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มของคู่บ่าวสาวโดยว่าที่เจ้าสาวมาในลุคชุดไทยสีวาลัยสีชมพูโอรสตัดเย็บจากผ้าไหมยกดอกลำพูนจากทางห้องเสื้อวนัทกูตูที่สั่งทอเป็นพิเศษแต่งกรวยเชิงแบบโบราณที่เป็นเอกลักษณ์ของทางห้องเสื้อโดยเฉพาะนอกจากนี้ยังเลือกใช้สีมงคลแก่ชีวิตคู่คือสีชมพูอ่อนมูลค่า สามแสน บาทส่วนว่าที่เจ้าบ่าวตามเทียรวิทย์มาในลุคชุดสูทสีเทาแกมเบจจากห้องเสื้อวาริชสูทในกลิ่นอายแบบสไตล์หนุ่มอังกฤษแมทกับเนคไทผ้าไหมสีชมพูอ่อนที่ใช้ในส่วนผ้าพื้นผืนเดียวกันกับของคุณปุยฝ้ายนำมาตัดใหม่ทั้งหมดสำหรับฤกษ์มงคลสมรสของทั้งคู่นั้นจะจัดขึ้นในวันที่ สาม ธันวาคม หกสี่ ที่ The House on สาทรและงานฉลองจะจัดขึ้นในปี หกห้า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ